ขอต้อนรับสู่
ขวัญใจช่างภาพค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะไม่พูดเยอะครับ ทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วนะ ตอนนี้ขวัญใจช่างภาพนะครับ วันนี้อยู่กับกล้อง CANON EOS R6 กับ LENS 28-70 f2 สายน้าครับสายน้าทุกคนต้องมีครับ LENS นี้ อันนี้ไม่พอครับนี่เรามากับนางแบบครับน้องแจนนะฮะอีกคนนึงคนมาแล้วน้องเอิญนะฮะวันนี้มากับน้องเอิญด้วย R6 กับ LENS 28-70 f2 ไปดูกันว่าเราจะถ่ายภาพมาเป็นยังไงกันบ้างโอเค ขอเผลอๆแบบมองไปข้างหน้านะ1 2 3เฮ้ยเราลองถ่ายเอ้ยถ่ายย้อนแสงสวยมาก โอ้ไฟล์ R6 กับ LENS 28-70 มันสุดยอดจริง เป็นโฟกาว สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการถ่ายภาพกับกล้อง CANON R6 กับ LENS 28-70 นะครับ ก็คนน่าจะเห็นแล้วว่ารูปภาพเราได้รูปแบบไหนกันบ้างนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องนางแบบทั้งสองคนนะครับ น้องแจกับน้องเอิญนะฮะที่มาเป็นแบบให้ในวันนี้นะฮะก็ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมครับ เราจะวาร์ปสองคนก่อนเริ่มจากน้องแจครับขอวาร์ป IG หน่อยครับ
@janwitchayada ค่ะ JANWITCHAYADA
แล้วได้ข่าวเป็น IG ใหม่
ใช่ค่ะ
IG ใหม่เพิ่งเปิดขอน้องเอิญด้วยครับ
แอดเอิญอัจจิมาค่ะ
อย่าลืมไป follow กันนะฮะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ